สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันภายใต้หัวข้องานที่งอกงามครับ มีนักปรัชญาคนหนึ่งได้เขียนอย่างนี้ครับว่า แผ่นดินโลก นั้นเคยไร้รูปทรงและว่างเปล่า ในกระบวนการแห่งการพัฒนาหกวัน พระเจ้าทรงสร้างให้มันมีรูปทรงและใส่สิ่งต่างๆลงไป และตอนนี้พระเจ้าให้มนุษย์สืบสานต่องาน ให้งานงอกงาม ซึ่งเป็นงานแห่งการพัฒนา และพวกเขาก็จะเติมเต็มมากขึ้นโดยการมีลูกดกทวีจนเต็มแผ่นดิน มนุษย์นั้นจะต้องทำให้โลกเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นโดยการมีอำนาจเหนือมันในฐานะตัวแทนของพระเจ้า พี่น้องครับเราต้องสืบสานต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ และพระเจ้าสั่งให้เราทำต่อ พระเจ้าทำอย่างดี พระเจ้าทำอย่างประณีต พระเจ้าทำอย่างตั้งใจ แต่บัดนี้ งานนั้นก็ตกทอดสืบสานมาถึงมนุษย์ งอกงาม ในการพัฒนาแผ่นดินโลกที่มนุษย์นั้นจะต้องรับผิดชอบรับหน้าที่เป็นผู้กระทำเผ่าพันธุ์ของมนุษย์พงพันธุ์ของมนุษย์ก็จะเติมเต็มโลกนี้ด้วยเชื้อสายมนุษย์ที่ดีครับ แต่น่าเสียดาย เพราะอะไรครับเพราะว่า ความบาปที่มนุษย์ทำนั้น ก็ทำให้เชื้อสายของเรานั้นเป็นมลทิน พี่น้องครับ ถ้าเราในฐานะเป็นผู้ที่ ถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้าก็อาจจะกล่าวได้ว่าเรานั้นเป็นผู้รับมอบพระฉายของพระเจ้า ฉะนั้นการรับมอบพระฉายของพระเจ้านั้นก็เกี่ยวพันกับการทรงสร้างและสืบสาน สืบสานต่อรูปแบบพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของเรา ฉะนั้นโลกของพระเจ้านั้น ไม่ใช่เป็นศัตรูโลกของพระเจ้านั้นไม่ใช่ปริปักษ์งานที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์ทำนั้นไม่ใช่เป็นคำสาปแช่งแต่กลายเป็นการอวยพรต่างหาก พี่น้องครับ ศักยภาพของโลก มันยังไม่ได้รับการพัฒนาถึงขีดสุด ฉะนั้น จำเป็นต้องใช้เราครับ พระเจ้าจำเป็นและพระเจ้าสั่งให้เราทำงาน พัฒนาครับเชกเช่นเดียวกับการดูแลสวนการครอบครองสวน เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่วนอุทยานที่งาน เป็นงานที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นแค่รักษาไว้เฉย แต่เรานั้น ต้องรับหน้าที่ของนักพัฒนาครับ นักพัฒนาที่เราจะ ไม่ได้ ไถกลบสวนเอเดนเพื่อที่จะทำ ที่จอดรถหรือว่าเราจะไม่ไถกลบสวนเอเดนเพื่อที่จะสร้างคอนโดพี่น้องครับ เราต้องมีคนทำสวนที่พระเจ้าได้มอบหน้าที่กับเรา พัฒนาโลกนี้ สิ่งต่างที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเรานั้น พี่น้องครับเราต้องไม่ทำเพื่อประโยชน์ของเราเองแต่เราต้องทำเพื่อประโยชน์ของชุมชนของประเทศชาติของบ้านเมือง และที่สำคัญที่สุด งานนั้นเป็นสิ่งที่ ทำ เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เกิดผลมากที่สุด ดึงเอาศักยภาพในการเติบโตและพัฒนาออกมาจากดินครับ มนุษย์นั้นขุดดินขึ้นมาปรับปรุงมันใหม่ โดยเป้าหมายอยู่ในใจก็คือว่าปรับปรุงวัตถุดิบต่างๆเพื่อที่จะผลิตอาหารดอกไม้และความงดงามนั่นคือรูปแบบของงานครับเป็นงานแห่งความสร้างสรรค์ และเป็นงานที่ยืนยันอย่างมั่นใจว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา รูปแบบการมองอย่างนี้ครับพี่น้องครับ พบจะต้องพบในงานทุกประเภทที่เราจับ จับต้อง การทำไร่ทำนาก็เป็นการนำเอาวัสดุทางกายภาพของดินเมล็ดพืชแล้วก็สร้างเป็นอาหาร คนที่เป็นนักดนตรีก็นำเอาหลักฟิสิกส์ที่พระเจ้าตั้งขึ้นมา มาจัดเรียงให้เป็นเสียงที่งดงามน่าตื่นเต้น คนที่ เป็นช่างตัดเสื้อผ้า ก็นำชิ้นผ้ามาตัดเป็นเสื้อผ้าชุดหนึ่ง หรือคนที่หยิบไม้กวาดมาทำความสะอาดห้อง คนที่ใช้เทคโนโลยีควบคุมพลังงานไฟฟ้า ก็เช่นเดียวกันครับ นี่คือการสร้างสรรค์เติมแต่งพัฒนา เมื่อเรานำจิตใจมนุษย์ที่อ่อนต่อโลกยังไม่มีรูปแบบมาสอนวิชาความรู้ของเขา สอนคู่แต่งงานให้รู้จักวิธีการแก้ปัญหาป้องกันความขัดแย้ง สอนให้นำวัสดุเรียบง่ายมาเปลี่ยนให้เป็นงานศิลปะ ที่ สวยงามสร้างสรรค์ เรากำลังสืบสานพระราชกิจของพระเจ้า ในการสร้างรูปทรงเติมเต็มและมีอำนาจเหนือครับ นั่นนั่นคือความสวยงามของงานพี่น้องครับ ขอให้เรารู้สึกว่า วัฒนธรรมของการทำงานนั้นก็คือแนวคิดที่พระเจ้ามอบกับเราในการทำให้ สิ่งต่างที่พระเจ้าสร้างเสร็จอย่างดีแล้วจะเงินงอกงามต่อยอดต่อไปอีก เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงใช้อำนาจเหนือโลกนี้ ในการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าก็ให้หน้าที่เราในการที่เราจะทำงานในฐานะตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ในการสืบสานต่อ ให้งานงอกงามขยายงานแห่งการมีอำนาจ พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจว่างานที่เราทำอยู่ต้องงอกงามครับ งานที่เราทำอยู่ต้องพัฒนาครับงานที่เราทำอยู่นั้นจะต้องเกิดผลมากครับ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีสติปัญญาในการที่พัฒนางานของเราให้งอกงาม พัฒนาสิ่งที่เรารับมอบจากพระเจ้าคือพระฉายของพระเจ้านั้นให้เปล่งแสงสว่างเปล่งสง่าราศีของพระเจ้าออกมา ผ่านชีวิตของเราครับให้คนเห็นพระเยซูคริสต์เห็นพระเจ้า มากขึ้นในชีวิตของเรา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดา สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้เตือนสอนข้าพงหลาย ข้าพงหลายไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ที่ดูแลสวนแต่ต้องทำให้งอกงาม ต้องควบคุม ต้องสร้างสรรค์ ขอพระเจ้าประทานความสร้างสรรค์ให้กับข้าพงหลายด้วย ขอพระเจ้าประทานจิตใจแห่งความวิริยะอุตสาหะ อุปนิสัยที่สำคัญที่ข้าพงหลายจะทำให้งานของพระองค์งอกงาม ขอความขยันหมั่นเพียร ความวิริยะอุตสาหะนั้นที่จะเป็นของประทานที่ยอดเยี่ยมในการรับผิดชอบรับหน้าที่ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมาย กราบทูลอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ความรัก และความเมตตาของพระองค์ด้วยเถิด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เหมือนดังต้นไม้ ที่โตและสูงใหญ่ ความรักพระองค์ถูกส่งต่อเรื่อยไป แม้วันเวลา จะพ้นผ่านเท่าไร จะไม่ลืมเลือนสิ่งที่ทรงเรียกในใจ เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจก้าวเดินไป ตามพระองค์ ให้ชีวิตนี้เป็นผลที่งดงาม ประกาศพระนามเป็นพรอย่างมากมาย เข้าเฝ้าพระองค์ ได้โดยไม่ละอาย ทุ่มเทแรงใจ สุดความคิดสิ้นกำลัง เราจะมุ่งหน้า รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ เราจะก้าวต่อไป จนถึงเส้นชัย ทำต่อไป ตามน้ำพระทัยเราจะก้าวต่อไป จนถึงเส้นชัย ทำต่อไป ตามน้ำพระทัย เราจะมุ่งหน้าเพื่อ รับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป ตามพระองค์ ก้าวเดินไป สู่เส้นชัย